ปิดประเทศ เวลานี้โลกเขาไม่อนุญาต ประเทศไทยไม่ได้อยู่ประเทศเดียวดายในโลกนี้ คิดได้แต่นานาชาติ ศาลฎีกาศาลอาญาระหว่างประเทศสหประชาชาติเขาไม่ยอมให้ประเทศใดเข็นฆ่าประชาชนเขาชนิดที่ล้างเผ่าพันธุ์คือเพราะฉะนั้นเราไม่ได้อยู่ประเทศเดียวในโลกและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า คนเสื้อแดงเขาไม่ได้กลัวความตายเขาไม่ได้กลัวอาวุธอะไรเลยและพร้อมจะไหลมามากขึ้นลุกฮือกันทั้งประเทศมากขึ้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ นี่หมายถึงว่าสถานการณ์ ไปได้ถึงวันพรุ่งนี้ หลายคนคิดว่าจะได้ตักบาตร หมายความว่าพวกอัปรีนั้นไม่สลายการชุมนุมในคืนนี้ สอช ประชุมเสร็จเลยนะครับจะวางแผนเดินเกมยังไง ก็จะเอาเรื่องการที่พวกเราไปยึดอาวุธ ที่พวกนั้นเข็นฆ่าพวกเรา มาเป็นสำนวนว่านี่แหละคือการก่อการร้าย เพราะฉะนั้นอาวุธที่ยึดได้ที่สะพานผ่านฟ้า มันบอกว่าเนี่ยคือก่อการร้ายผมจึงถามนายอภิสิทธิ์ว่า หรืออธิบดีเดียได แปลว่าถ้าให้มันถืออาวุธแล้วยิงเราตายแสดงว่า ไม่ไม่ก่อการร้ายแต่เราไปแย่งปืนไม่ให้มันยิงเราและบัดนี้เราคืนแล้วกลายเป็นผู้ก่อการร้ายเอาแบบนี้ใช่ไหม วันพรุ่งนี้ก็จะแห่สำนวนแบบนี้เต็มกันไปหมด พี่น้องที่รักทั้งหลาย และวันนี้ก็ทำบรรยากาศ เอากลุ่มคนพันธมิตร ไอ้หมอตุลเนี่ยนะครับ เดี๋ยวถ้าใครปราศัยขึ้นรูปได้ มันไปยึดสนามบินสุวรรณภูมินะไอ้ไอ้หมอตุลเนี่ยไอ้กลุ่มไม่แบ่งสีเนี่ย ไอ้กลุ่มรักษาความสงบ เบื่อการชุมนุม เบื่อม็อบคัดค้านการยุบสภา แล้วถามว่าประวัติมันมีอะไรบ้าง ยึดทำเนียบ ยึดสะพานมัฆวานปิดเส้นทางเสด็จยึดสนามบินสุวรรณภูมินั่นทีมันทำแล้ววันนี้มาในคราบเสื้อสีชมพูต้องการให้บ้านเมืองสงบ พี่น้องที่เราทั้งหลายผมบอกว่าสงบส้นตีนและพวกมึงไอ้ตัวก่อการความไม่สงบ แล้วเวลานี้ใครไปบ้างนะครับ พลเอกปฐมพงษ์เกษรสุข ทาหน้าขาวนวล ทหารไทยแบบนี้ไปรบกับใคร ผมนี่เป็นห่วงจริงๆ บางคนเนี่ยนอกจากเสียดินแดนแล้วแถมเสียตัวกับเขาอีกนะผมเตือนว่า ทนายความพันธมิตรก็แก๊งพันธมิตรทั้งแท่ง ไปใส่เสื้อสีชมพู มันบอกว่าพวกมันสองแสนแปด พี่น้องนับหัวมันดูนะครับ มันมีไม่กี่คนแต่ต้องการอุปโลกนี่แหละครับพวกที่ต้องการในรัฐบาลอยู่อย่ายุบสภา ก็ปรากฏว่าเป็นพวกเดียวที่ยึดสนามบินซึ่งก็เป็นพวกเดียวกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นแหละ และวันนี้นายเกษตรพิรม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตัวจริงคดีก่อการร้ายยึดสนามบิน ไปทั่วโลกบอกไล่จับทักษิณชินวัตรข้อหาการก่อการร้าย ทนายความพันธมิตรก็แก๊งพันธมิตรทั้งแท่ง ไปใส่เสื้อสีชมพู มันบอกว่าพวกมันสองแสนแปด พี่น้องนับหัวมันดูนะครับ มันมีไม่กี่คนแต่ต้องการอุปโลกนี่แหละครับพวกที่ต้องการในรัฐบาลอยู่อย่ายุบสภา ก็ปรากฏว่าเป็นพวกเดียวที่ยึดสนามบินซึ่งก็เป็นพวกเดียวกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นแหละ และวันนี้นายเกษตรพิรม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตัวจริงคดีก่อการร้ายยึดสนามบิน ไปทั่วโลกบอกไล่จับทักษิณชินวัตรข้อหาการก่อการร้าย ทนายความพันธมิตรก็แก๊งพันธมิตรทั้งแท่ง ไปใส่เสื้อสีชมพู มันบอกว่าพวกมันสองแสนแปด พี่น้องนับหัวมันดูนะครับ มันมีไม่กี่คนแต่ต้องการอุปโลกนี่แหละครับพวกที่ต้องการในรัฐบาลอยู่อย่ายุบสภา ก็ปรากฏว่าเป็นพวกเดียวที่ยึดสนามบินซึ่งก็เป็นพวกเดียวกับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนั่นแหละ และวันนี้นายเกษตรพิรม ซึ่งเป็นผู้ต้องหาตัวจริงคดีก่อการร้ายยึดสนามบิน ไปทั่วโลกบอกไล่จับทักษิณชินวัตรข้อหาการก่อการร้าย ทนายความพันธมิตรก็แก๊งพันธมิตรทั้งแท่ง จนถึงราชประสงค์ เราคลุกคลีกันมากว่า สามสี่ ปี บางคนที่อยู่ในการพฤษภาก็รู้จักกันมา สิบแปด ปี เป็นเพราะเราได้ร่วมชะตากรรมกันมาและก็เป็นเหตุให้เราได้มาพบกันต่อไปเพราะภารกิจของเรามันยังไม่หมดและต้องเดินหน้าต่อไปขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกคนร่วมเคียงบ่าเคียงไหลจนกว่าเราจะได้ชัยชนะแม้มันจะยาวไกล จะยากลำบากเพียงใดขอให้พี่น้องมีหัวใจมุ่งมั่นว่าเราจะไม่ยอมแพ้จนกว่าเราจะถึงเส้นชัยขอให้ความสุขมีกับพี่น้องทุกคนเพื่อรอวันชัยชนะของเราและพี่น้องคนไทยทั้งชาติขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพ
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพนะครับ ตอนนี้มีข่าว นะครับ อาร์ เอส อาร์ แยกราชดำริ ได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ชีพและรถพยาบาล ที่สแตนบายรอบพื้นที่ว่า อย่าให้พี่น้องเสื้อแดงไปมีท่าทีรังเกียจเขามาด้วยความบริสุทธิ์ใจ บางทีเราก็สบายใจ เหมือนอยู่ดีๆเพื่อนมาเปิดร้านขายโลงหน้าบ้านกูเซ็งเหมือนกันเลย ไม่มีชีพหรือยังไงเนี่ยมาคอยซื้อ คือไอ้รถพวกนี้เนี่ย เราดูแล้วมันไม่ค่อยจะเป็นมงคลแต่เราไม่ได้โกรธเกลียดท่านหรอกแต่เราดูแล้วว่าท่าน ลองคิดดูครับท่านอยู่ อบอุ่นพ่อแม่ลูกอยู่ดีๆวันหนึ่งแล้วปอเต็กตึงไปจอดอยู่หน้าบ้านท่านคิดยังไง ลองคิดดูก็แล้วกัน ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่ายุไอ้พี่น้องแดงเราไปโกรธเกลียดหน่วยกู้ชีพและรถพยาบาลนะครับฉะนั้นหน่วยกู้ชีพและรถพยาบาลท่าน อบอุ่นพ่อแม่ลูกอยู่ดีๆวันหนึ่งแล้วปอเต็กตึงไปจอดอยู่หน้าบ้านท่านคิดยังไง ลองคิดดูก็แล้วกัน ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่ใช่ว่ายุไอ้พี่น้องเสื้อแดง